เอาเริ่มมื้ออื่นนี่
โดยมื้ออื่น
มีหยังแหน่มีหยังแหน่
ก็แห่แล้วก็ค่ำแล้วก็ค่ำมื้อแล้วก็บุญมื้อนี้
เพิ่นเอาบุญหยังอะนะ
บุญแล้วก็ทินบ่
บุญหมากกฐิน <laughs> บุญหมากกฐินน้องไอเดียว่าป้าสร้างว่าแท้อันนี้เนาะบุญกฐินเพิ่นว่าโอ
บุญแล้วก็ทิน
้ บุญหมากกฐินว่ะโอ้ยลูกสาวก็
ก่อนเดียวอยากให้นอนกระต๊อบ
อยากให้นอนกระต๊อบบ่เนาะ
ควัน หลานว่าจงใจควันยังให้มานอนกระต๊อบ <laughs> เออมันนอนนอนเฮือนใหม่ว่าฟันควันเที่ยว
แม่น เนาะ แม่น
แม่เฒ่าเลยผูกแขนเอา
ไม่เท่าผูกแขนเอา
โอ้
เนี่ยเพิ่นผูก
ผูกจ้องไว้ติ
มีช่องมีช่องงามผูกเนาะ
อาๆ
เพิ่นผูกไว้โอ้ยบ่อยากเข้าเลยจะบุญเลยแต่ขึ้นเฮือนเนี่ยบ่ได้อยากเข้าอยากน้ำ
อืม อื มแม่น
ดีใจได้คนเพื่อนหมดตรง
เฮ็ดบ่ถูกสูตรบ่
คืนนี่ไปล้มคืนนี่
อ้าวไปล้มอยู่ไสอีก
ล้มในนี่แหละเหล็กตะปูเกาะไว้โอเค
สวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุขคนอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเขาอยู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกและกับน้องไอเดีย
โดยสบายดีสบายดีเด้อสบายดีกันทุกคนเนาะ นี่ก็มาพ้อกันอยู่บ้านลูกสาวพี่น้องเอ้ย แม่บุญบ่ได้มาหาจักมื้อแหละ
จามือ
แม่นบ่ พ้อกันอยู่เด้มื้อน่ะไปเซโนฮะเป็นจั่งใดเอาเครื่องใส่พอดีอยู่บ่อีหล่ะ
น้องไอเดียยังบ่ได้ใส่ไว้ใส่ไปบุญ
อ๋อเอาบ่ได้ลองเบิ่งบ่สามมื้อได้เพิ่นเอาบุญน่ะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นโอ้ มื้อ
น้องไอเดียบ่อยากใส่ลองเลยใส่เทื่อนึงแล้วก็แก้ไว้อันมันเปื้อน
อื มใส่แล้วก็อย่าลืมซักเด้อ
เลย
มื้อนี้บ่ได้ลงเรียนบ่
บ่
เป็นหยัง
ภาคบุญ
โอ้เพิ่นพักบุญ
เลย
อ๋อเพิ่นพักจักมื้อ เอานั่งนำกันนั่งนำกันนี่แหละ
พักบุญจบแล้วก็
บุญจบมื้อใดอะน่ะ
ไปโรงเรียน
ฮะ
บุญจบแล้ว
เพิ่นเอาจักมื้อบุญ
มื้ออื่น
ป๊าไปฉีดน้ำหอมบ่คือขึ้นน้ำหอมกุ้มๆหึ
บ่แม่น กินน้ำหอมนะแม่บุญ
บ่แม่นบ่จ๊ะ <laughs> เอ้ยใครเนาะกินน้ำหอมยังกินเหือเนาะแม่บุญ
น่ะหอมเบิ่งเลย
อืม
น้องไอเดียยังหอม
บ่กินข้าวกับหยังมื้อนี้ หึ
กินข้าวกับปิ้งปลาทู
ข้าวกับปิ้งปลาทูอุ่นบ่นอนเรือนใหม่นี่
อุ่น
อุ่น
เด้อ
เรียนหนังสือน่ะอ่านเป็นแล้วบ่เขียนได้เบิดแล้วบ่ชื่อตัวเองค่ะ
เขียนเป็นชื่อน้องไอเดียมันนี่เขียนเป็นแล้ว
เขียนเป็นแล้วโตได้ชื่อเจ้ามันมีโตหยังแหน่
มีตัวนอนกอยู่ทางลุ่มแล้วก็มีตัวแบบนี้เด้คือตัวแบบนี้
มันหยังเด้บัดนี้ตัวนอนกอยู่ทางลุ่ม
นี่ตัวนอนนกแบบนี้แล้วก็มีตัวขีดแบบนี้เด้
โอ้มันหยังเด้บัดนี้
ขีดมุนกลมแล้วก็ขีดลง
มันหยังเด้บัดนี้
มีขีดแบบนี้
มีสระไออยู่บ่ชื่อเจ้า
มีนี่แต่แบบนี้แบบนี้
สระไอเห็นน่ะ
บ่แม่นตัวแบบนี้ค่ะเด้นี่
แม่นหยังซะ ไอเดียบ่
นี่
ชื่อจริงโรงเรียนก็ชื่อไอเดียนี่บ่
แล้วก็มีตัวสระไอแล้วก็ตัวโอโอแล้วโอโอแล้วก็ย่อยง
อืม อ๋อ
แล้ว
แม่นบ่
ง่ายๆโอโอเฮ็ดเป็นมันงกลมแล้วก็ขีดลงมาแบบนี้
ตัวโอโอบ่ได้ตัวโอโอ อื มร้องได้แล้วบ่เพลงชาติลาวค่ะ
ลองไหมดิ
เอาร้องซะ1 2 3
ศาสตร์ลาวตั้งแต่ได้มาสนุกสนานชื่นจิตชื่นใจความแห่ความจิตความใจจบ
ส่ำนี้แหละ
<laughs> โดย
โอ้ยได้2-3คำแม่เจ้าไปไส
แม่น้องไอเดียอยู่เพื่อนแม่น้องพลอย
อืมแม่น้องพลอย
โดย
ข้าวกับปิ้งปลาทูกับตำบักถั่วพร้อมบ่
โดย
ไผปิ้งน่ะ
บ่แม่นปลาทูปลา
หึ
ตำมักถั่วบ่ได้กิน
ให้เลือกกิน
มัก ปลาท
ปลาทูเอามาแต่ไส
ู แล้ว จ้ำแจ่วนำ
หึไผปิ้งปลาหึ
แม่น้องพลอย
แม่น้องพลอย
โดย
ปลานอนเรือนใหม่อุ่นอยู่บ่
อุ่น
อุ่นไผ
โดย
แม่ก็นอนนำบ่
โดย
บ่ได้ก่ายคอเลาบ่
บ่
เพิ่นบอกอยู่บ่มื้อใดเพิ่นสิไป
จับบุญ
เพิ่นเว้าน่ะบ่
โดยบุญก็ได้ลิ้นแต่เทื่อเดียว
บุญนะ
โดย
มีจักมื้อบุญน่ะเพิ่นเอานะเอาเริ่มมื้ออื่นนี่
โดยมื้ออื่นก็แห่แห่แล้วก็ค่ำแล้วก็ค่ำมื้อแล้วก็บุญมื้อนี้
มีหยังแหน่มีหยังแหน่ เพิ่นเอาบุญหยังอะนะ
บุญแล้วก็ฐินบ่
บุญหมากกฐิน <laughs> บุญหมากกฐินน้องไอเดียว่าป๊าสร้างว่าแท้อันนี้เนาะบุญกฐินเพิ่นว่าโอ
บุญแล้วก็ฐิน
้ บุญหมากกฐินว่ะโอ้ยลูกสาวข้อยบุญหมากกฐินเพิ่นว่าโอ้ยบุญกฐินบุญกองกฐินเพิ่นเอามาทอดบ่เพิ่นมาทอดอยู่วัดเพิ่นเอามื้ออื่นเพิ่นงันนำบ่
โดย เพิ่นแห่
เพิ่นแห่เพิ่นกลางคืนเพิ่นคบเพิ่นงันบ่
อะไร กลางคืนน่ะไปบุญลิ้นมักสะเด้อ
โอ้ยขึ้นไปเล่นเสื้อเปื้อนได้เล่นหมากสไลเดอร์
เขาใส่น้ำหยังไงบุญน้ำนั่นน่ะ
ใส่น้ำใส
น้ำตัวเขาสีใส่มักสะเด้อนั่นน่ะ
อ๋อเพิ่นหายเข้าทางในบ่
โดย
อ๋อๆๆๆ
บ่สีใส่มักสะเด้อค่ะ
เพิ่นสิใส่เฮ็ดหยังอะน่ะ
ให้มันมืดน้องไอเดียขึ้นไปพลาด
อ้าวระวังเด้อระวังขึ้นไประวังเด้อขึ้นสูงบ่ถูกไฟดับมันยุบลงปบบ่ทันเด้อ
ปุ๊บท่านน้องไอเดีย
โอ้มันสิปกหัวอย่าขึ้นสูงหลายขี่สไลเดอร์ฮะ
น้องไอเดียลิ้นหมักตาบักแดงดึง
อู้บ่เมื่อยบ่
บอกให้หมูหยุ่มแล้วก็นั่งลงแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้น
อื ม จ้างเงินบ่ฮะ หึ
จ้าง
จ้างเท่าใดหาขี่สไลเดอร์
10,000
อืมได้โดนปานใดบัดนี้ ฮะ
ตอนเก่า น้องตั้งแต่น้องไอเดียก็ใส่สีเขียวสีแดง
อืม
ถ้าเขา
จนเมื่อยพู้นบ่
ฮอดสีแดงมาน้องไอเดียก็ลงฮอดสีเขียวมาน้องไอเดีย
ป๊า เล็บ เล็บมือน่ะคือบ่ตัดแหน่คือโค้งแท้อ่าหึเป็นพยาธิเดะ
บ่มีไม้ ตัดเล็บ
เอ้าแม่เจ้าบ่ได้ซื้อมาบ่ ให้แม่ตัดให้เด้อตัดเล็บ
เลย
อืมผู้หัวลมมาคืออาบได้บ่น้ำมื้อนี้
ยัง
อืมแม่แข้งกำจ้ำพู้แม่มาผู้แข้งกำพู้นนะเออเหอะ ไปลูกไปเอาขนมบ่
ปะ
เอาขนมกันไป จับกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ยังได้บักเกี้ยงหวานมาให้ใช้นะ
พอตู้ซื้อน้องเดียยาก
บักเกี้ยงส้ม ส้มคือหวาน
หวาน จักส้มจักหวานแล้วน้อง
อืม ลาดลงน้ำเด้ คนตกไฟลง <laughs> ไม่มีบุญตกแล้วบ่แฮง ผู้สาวนวลเพิ่นเฮ็ดจั่งเด้นะ
ข้อหนึ่งบ่
โอ้ยอ่ะแม่ให้อ่ะ อ่ะขนมอ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดยโดย
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่บุญที่ซื้อพัดมี่ให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้แม่นบ่พัดมี่
โดย
พัดมี่ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอให้มันยืนเด้อขอให้รวยมันหนาเด้อให้บุญมาสำใดขอให้บุญร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอให้บุญอันยิ่งมันยืนเด้อสา
โดยอ่ะเอี่ย
ธุ
ไป โอ้ไปทางไปตู้ไปตู้โอ้โห
นั่งประตูบ่
สบายดีเด้อพ่อตู้
โอ้ยสบายดีสบุญ
ยังได้บ่กับอันนั้นมาแต่สิได้
แต่แห่เข้ามาขาย
อ๋อมันแก่บ่
ก็บ่ได้แก่สบุญยังอ่อนอยู่นะ
นั่งอยู่เพื่อนแม่แม่เป็นน้องพลอยบ่
หืม
นั่งเพื่อนแม่น้องพลอยบ่
บ่อยู่นี่แหละนั่งเล่นกับพ่อตู้นี่แหละ
อยู่นี่แหละลูก ขึ้นมา
อืม ไปขึ้นเทิงพู
แซ่บเลยนะ
อ้าเบิ่งในเรื่องให้อยู่ มักส้มก็ได้
สองมื้อเลยได้สบุญแต่แห่นี่
บ่
เนาะ
ตำเมี่ยงดอก
ตำเมียงเป็น
ไปขึ้นเทิงพู้อีหล่ะ
ขึ้นมาลูก
ขึ้นได้บ่ ก็บืนขึ้นเลยบ่โอ้ว่าขึ้นนั่งเฮียงพ่อตู้พู้ อืม นับมาใกล้พ่อตู้เป็นจังได๋พ่อตู้เนาะเฮือนใหม่ฝันดีอยู่บ่ยังบ่ได้ถามเลย
ก็บ่ได้พันหยัง
<laughs> ยันว่าฝันดี
บ่ได้พันในสมุนนะ
น้องเรียพันหลายเทื่อเลย
เออมันอุ่นติ
พันว่า แต่มืออันขึ้นเฮือนตัวเองเป็นไข้คือว่าเนาะพันไปชื่อยานำเขาพวกคนตาย
อื
เฮ้ย ว่าเป็นตาย้านแท้
เออบ่แม่น
ไปอึดไปหิว
มันไปซื้อยานำคนตายเออ
แม่น ไปอึดไปหิวไปหยัง
เออ
แล้วไม่เท่าผูกนี่นะเฮ็ดว่าไม่เท่าผูกเอ้ย
เดี๋ยว
เจ้าถือให้ล่ะถือใส่คอเจ้าก็ได้
ระวังเลย ผูกไว้มิดมันบ่ได้พันเลย้
โอ ไปซื้อยามคนตาย
โดย
อีหล่าได้สิลูกฝันยังเจ้านะ
อย่าผ่านตอนนั้นผ่านย่างมาหนทางย่างมาหนทางอะไรได้ ย่างเข้าไป จับเข้าไป ลักบักกล้วยเขามากินข้าวต้
อ้าว
<laughs>
มอยู่
<laughs> ฝันเป็นโจรอันนี้โอ้
แล้วก็ย่างไปเห็นประตูย่างแจ๊กแจ๊กแจ๊กไกลไปเลย
เออฝันมื้อใดอันนี้
กระโดดแล้ว
เจ้าน่ะฝันว่าไปลักกล้วยเพิ่น
เลย
โอ้ สร้างว่าบัดนี้ฝันลักกล้วยเขาเจ้าบัดนี้ เพิ่นจะคันฝันไปลักกะอย่ามันฝันน่ะคะแนนเจ้าอย่าไปลักเด้อเพิ่นสิไหมเอาเงินเจ้าเด้อ
เลย
ก็ดีอยู่มือพันทีแรกก็มือขึ้นก็ดีอยู่
อืม ฝันดีอยู่ติ
พันดีอยู่
อื ม
อันนี้ควันตัวเองเที่ยวนะแต่บุญก็บ่แม่นฝันดอกควันเที่ยว
อืม โดย
พันแบบควันเที่ยวไปผู้เดียวโอ้ย
ก่อนเดียวอยากให้นอนกระต๊อบ
อยากให้นอนกระต๊อบบ่เนาะ
ฝัน หลานว่าจงชัยควันยังให้มานอนกระต๊อบ <laughs> เออมันนอนนอนเฮือนใหม่ว่าฝันควันเที่ยว
แม่น เนาะ แม่น
แม่เฒ่าเลยผูกแขนเอา
ไม่เท่าผูกแขนเอา
โอ้
เนี่ยมันผูก
อืมผูกจองไว้ติ
มีเช้างามผูกเนาะ
เออๆ
เพิ่นผูกไว้โอ้ยบ่อยากเข้าเลยจะบุญได้แต่ขึ้นเฮือนเนี่ยบ่ได้อยากเข้าอยากน้ำ
อืม อื มแม่น
ดีใจได้คนเพื่อนหมดตรง
เฮ็ดบ่ถูกสูตรบ่
คืนนี่ไปล้มคืนนี่
อ้าวไปล้มอยู่ไสอีก
ล้มในนี่แหละลิกตะปูเกาะไว้โอ้ย โอ้
ต้อง
ล้ม
เจ็บอันนี้แหละจะว่าเจ็บช่วงนี้ติ้งก็บ่ได้นะ
ไปวุ้น เล่าให้ฟัง
เออพาแม่
ต้องพอตู้นะแบกผ้าห่ม
อืม
แบกผ้าห่มเลยผ้าห่มนะก็แล้วก็บูวันงานมาวันเลี้ยวซ้ายเรียกขวา
นี่แหละผมนี่แหละ
แบกผ้าห่มไปสิได
แบกผมมาพี่แหละ
สิมานอนกระต๊อบ
โดย
ลงมาแต่เทิงเฮือนพู้
ลงมาถึงเฮือนได้แจ้งเลยได้สิแจ้งเลย
อ๋อลงมาตอนเช้า
เอาอันนี้เนี่ยเอาผมนี่เกี่ยวคอตัวเองอันนี้เกี่ยวมานี่ชนนี่ชนนี่เกี่ยวมานี่
อืม
ย่างไปจอบอัน ชุมพลนอนอยู่เฮือนชาวแกม
ดีแล้วเจ้าบ่ล้มใส่ไม้ สั่นพอแฮง้
โอ ไปล้มเลยไปเต็งซอกตัวเองนะซอกเด้อตัวนี้เขาจะเย็บมันนะ
เออๆๆๆ
โอ้ยบัดละงอง
เห็นวุ่น
<laughs> ยังเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้ไข้
วุ่นนั่นเอง
เจ็บไปแล้วเด็กชักยาได้เช้าเนี่ย
แน่บ่เออ โอ้ระวังได้คนเฒ่าล้มไม้ตอกเก็บไว้ดีๆล้มทับเหล็กตะปูพอแฮงเดะ
จังหวัด สิเนาทางไหนบ่เจ็บทางไหนแบบซ้ำชักยา
แล้วซักยาบ่เป็นหยังดอกประตูเอ้ย
ยามปีเนี่ย
เออไผมาซักให้หมอประจำบ้านบ่
หมอในบ้านเฮานี่แล้ว
อืมค่อยไปค่อยมาแหล้ว
ก็บ่ว่าบ่นึกบ่พันเนาะเพิ่นสิเกาะเนาะ
<laughs> แล้วตุ้มผ้าไว้ว่า
ตุ้มผ้านี่เลยยามปี
กินยาปี
ทั้งชักทั้งกินกินกิน2เม็ด
อืม อืม
นี่เนาะสิกินนิด
กินยาแก้ปวดนำเนาะ ถูกบ่ กินได้ไหมขนมบ่ได้หวานปานใดดอกขนมแม่บุญซื้อมามันเป็นอันนี้
ส้มนั่นยัง
แซ่บ
เดียอยากกินผัดหมี่มาแซ่บ
อันนะลองชิมมึงดูเจ้านี่มันสิแซ่บแล้วจังกินล้างมือทันได้มือ้ทันได้ล้างอีกล่ะเดี๋ยวแม่บุญนั่นก่อนจังนั่นเพื่อจะไปล้างมืออีก
โอ เดี๋ยวจะพ่อกินนะลูกล้างมือนะ
เนาะ ว้าวเดี๋ยวผมมาสิได้แม่ลูกเต้าข้าวอ่อนพู
อ่า อ่า
โดย
เฮ้ย สบายดีปะบุญแม่ล่ะ
ลูกแม่น้อง
น้องพลอยนะนั่น
ลูกแม่น้องพ่อนะ
พลอย
ว่าใส่ผลมาช่วงนี้ เฮ้ บิดหน้าบิดเบี้ยว
เออ
ผู้อุ้มจะคาบเลย
น้องไอเดียนี่เจ้าก็เคยให้บ่อีหล่ะให้เป็นอยู่บ่
หายเป็น
ฮะแม่บุญมานี่คือบ่เคยเห็นน้ำตาเจ้าจักเทื่อซั่นดอกก็เลยอยากถาม
หายเป็น
พอตู้บริตีเนาะ
<laughs> ส่งสิ
มีแต่แม่น้องพลอยและ ตี
<laughs> เดี๋ยวเจ้าดื้อ ส่งสิให้บ่เป็นถ้าว่าแบบว่า FC โอ้น้องไอเดียนี่บ่เคยเห็นน้ำตาบ่เคยให้บ่เคยฮ้องแบบว่าเลอะล่าเริงตลอดนะทางน้องไอเดียนี่
เอฟซีมาน้องไอเดียบอกให้
เออ
แม่นบ่มื้อนั้นคือว่าเห็นเอ็นเพิ่นมาเล่นนำบ่มื้อใดมื้อน่ะ คือว่าเห็นมี
ไป
FC บ่นำคลิปบ่ก้าวหาคือเห็นเจ้านำบ่
เอฟซีตัวไหน
อยู่ใช่ละ ฮะ เอาให้น้องเนี่ยอันมักสมน้อง
เอาให้น้องแน่ลูกมาเกี้ยงนะเบิ่ง
ให้แม่บุญให้
พูดละ อ่ะลูกอ่ะบ่
เห็นนั่งอยู่หันแล้วลูก
คันเจ้าเห็น FC มาเล่นนำเจ้าสิเฮ็ดได้อีหล่ะ
สบายดีเพิ่น
เจ้าสิเฮ็ดได้มือเจ้ายกขึ้นมึงดูปะมาเกี้ยงลงเฮ็ดงามๆ
<laughs>
<laughs> หมาน้อยเอ้ยนะ สิเป็นเด็กดีเด้อตั้งใจเรียนหนังสือเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
แม่บุญบ่ได้มาซุมื้อแม่บุญมีเวียกแม่บุญโดนๆมาเยี่ยม
ไปไปเลย
บ่เป็นหยัง
เจ้าเทื่อนึง
ยอมอย่าอดเอา
เอ้ยใครดอกคิดฮอดอย่าบ่คิดฮอดซ้ำ
เห็นรถผ่านซื่อๆก็ดีใจเลย
ว้า อย่ามาปากหวานเด็กน้อยนี่ เห็นรถผ่านซื้อยังดีใจมื้อหน้าก่อนใส่สิบ่เวสิขี่รถผ่านลบไปลบมานี่
ของเคยเห็นคู่มือเนาะล่ะ เคยเห็นคู่มือก็มันแบบว่าเฮิงแล้ว ก็คิดฮอดเป็นห่วงคือกันแหละเนาะ
สิขี่มาผ่านน่ะดอกน้องไอเดียว่าเห็นรถผ่านซื้อก็ดีใจว่าซั่น
อืม
ขี่ผ่านลบไปลบมาแล้ว
ถ้าผ่านมาคู่มือก็บ่ดีใจ แต่ว่า
อ้าวเป็นได้จังว่าผ่านคู่มือบ่ดีใจเนาะ
มันยังเด้นะคือบ่ลงปุ้งป้วยแท้นี่
มาแต่หาขัวเขียดน้อย
ได้อยู่วะ
บ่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 ได้บ่ได้
ว่าได้แล้วมาแบ่งกันเมื่อแกงได้เห็นดอก
บ่ได้บ่ได้
โอ้ยนักรถนักคนนั่นแหละเนาะ
เลย
เขียดย่านคนโดย
มาสบายดีสบุญสบายดี
<laughs> ทั้งบ่ก้าวเนาะเพิ่นว่าแต่ หากินกับลูกกับเต้าเพิ่น
อ้าว
มื้ออื่นมากินซีนได้สบุญนะ
กินอยู่ไสอะนะ
อยู่เพื่อนค่อยแล้ว
โอ้มีซีนยังมี
จุจุ
โอ้เป็นตาอยากอยู่ได้เนาะ
โดยมื้ออื่นเป็น
ช่วงใดเด้ช่วงใดสิจุนะ
ตอนเช้าตอนเช้า
โอ้
มื้ออื่นมื้ออื่น
มาทันบ่เด้บัดนี้
บ่ทานกระจ้องไว้อยู่ดอก
นั่นเด้
โอเคโอเคเนาะคันอยู่ดีมีแฮง
โดยมื้ออื่นเป็นมื้อบุญสาบุญเลย
โอ
เป็น้ มีบุญนั้นอันนี้บุญกฐินเพิ่นน่ะ
น้องไอเดียว่าบุญหมากกฐิน
แม่นความน้องไอเดีย
น้องไอเดียว่าบุญยังบุญหมากกฐินเพิ่นว่า
โดย
โดยอาสิไปไสต่อบัดนี้
สิเมื่อแล้วบาดนี้นะ
โอ้ โอ้โอ้ตามสบายเด้อเดี๋ยวหันมาทางน้องเพิ่นก่อน
โดยสบายดีสบายดี
โดย
กลับก่อน
ถ้าว่าบุญฮอดยอดเกี้ยวก็สิได้มามื้ออื่นเนาะ
โดย
เอออ่ะทางบ่าวเก้ามาแต่หาเขียดพุ่นนะ
แซ่บดิ
ฮะ
มาแอปเปิ้ลเนี่ย
หยังนี่เด้
เป็นได้มาเกี้ยงได้บ่หนังเอ็ดเปิ้น
หนังยังมีอยู่
มันสมต้องจำอันนั้นนำ
มังนาวแตกนะบอก คือมังนาว
จะพากินนะเขาจะว่า
กินมันสุกปะมันสุกก่อน เกี้ยงมันสุก
เดี๋ยวจะกิน
แม่บุญถือกินมันแม่บุญน้ำลายแตกสุก
จะน้อยก็แม่บุญเมื่อปะ
จะได้แม่บุญกับเมื่อแล้วแวะมาเล่นน้ำเจ้ามื้อนี้เด้อตั้งใจเฮียนเด้ออีหล่าเด้อ
โดยแม่บุญบ่มีเวียกไปเนาะ
มีแม่บุญทางยังมาหาเจ้าแม่บุญเมื่อแต่นี้แม่บุญก็สิไปหม้องใหม่อีก
ไปใช่
พูนไปไกลๆพูบอกเจ้าก็บ่ฮู้ดอก
ไก่แห้งบ่
ไกลซ้ำมาบ้านเจ้าซ้ำเซโนมาพี่
ถามดูจะแม่บุญบ่
แม่บุญเมื่อฮอดเซโนแล้วก็ไปกลับไปทางพุ่นอีก
แม่บุญบ่ได้มาเฮิงบ่ได้คิดฮอดบ่จ้ะ
เด้อ กลับไปตรงที่นู้นอีก
หือ
อ้าวไปหยังก็กลับ
เอ้าแม่บุญบ้านแม่บุญก็อยู่ทางเซโนเด้ค่ะ
ไว้
ใกล้ๆบ่
ไกลกันอยู่
ไกลแล้วแต่ชะโนโล
บ้านแม่บุญก็บ่ไกลจากเซโนปานใดแต่บัดนี่บ่อนแม่สิบุญสิไปก็จากเซโนซ้ำมาบ้านเจ้านี่แหละ
เอาเลย
มื้อแบบบัดแม่เจ้าไปเจ้าก็อยู่นำพ่อตู้เพิ่นว่าวิทย์บุญบ่เพิ่นสิไปบ่
เรือ
เพิ่นเว้านำเจ้าบ่
เรือ
เจ้าก็อยู่กับพ่อตู้ก็มันอาบน้ำแหน่มันหนาวก็ บ่แม่นว่าหามื้ออาบเทื่อหนึ่ง
โอ้
<laughs> ต้มน้ำอาบเด้อ
บ
มัน่หนาว
ให้ขึ้นนอนเฮือน
บ่น้องอยากไปจงอาบน้ำ
เปิดเอาไหม
อาบจวกบัดเดียวกันแล้ว หนาวแห้ง
อาบแลนกายบ่
เนอะ
อาบแลนกายเอาน้ำซิดกายคน
ในนั้น
เนาะ
ในนั้นแล้วผ้าห่มอันนั้นบ่อนนอนมันก็สีขาวคือแล้ว เออ
<laughs> ตากนี่เด้อผ้าพึ่งนี่เด้ออย่ามันเหม็นอับปัดเด้อห้องนอนยันมุดขึ้นเข้าหูเด้
เลย เลย
ทำความสะอาดบ่อนอยู่บ่อนนอนเด้อ
โดย
ปัด
ซื้อนอน ซื้อนอนกะบ่เตียงก็ซื้อมาให้อีก
โอ้ซ้ำสินอนบ่นี่ ก็เก็บไว้ก่อน บัดมันเก่าจังนอนมันสิซ้อนกันด้วยบ่มันเก่าพร้อมกันได
บ่ ยังบ่ได้นอน
เอาไว้บัดมันขาดจึงได้นอนอีก
เออ
พอโตก็นอน
คนสองคนที่นอนสามอันบาดพอตู้ก็มีบาด
พอโตก็นอนที่นอนเก่า
ลานก็มีบาดนี้ เอ๊ะเด้อให้แม่บุญซะ อันพอเตียงเอาให้นะปันกันซะเฮา
ไม่บุญก็มีมันนี่
<laughs> เออ สั่นแม่บุญสิเมื่อเพิ่นเด้อซะเด้อให้บุญเมื่อป้ากันเด้อบันบ่ปันกันเด้อมื้อหน้าเด้อ
เลย สบายดี
โดย
ปันพี่น้องไอเดียมีหลาย
สบายดี สบุญ
อันนี้มีสามอันหนึ่ง
โดยโดย โดยโดยนะอ่ะแม่บุญกลับแล้วอีหล่ะบ๊ายบาย
ถ้าน้องไอเดีย ถ้าน้องไอเดียใหญ่เนาะมันก็เสียแหละ
โดย โดย ไป ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
บา
บ๊ายบา
ย
ย
สบายดีเด้อ
โดย โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเล่นนำลูกสาวมื้อนี้ โอ้ โต พี่ เพิ่นตัดออกกอบงกอไล่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัดเป็นเอิดเติดบาดนี้ อ่ะ จั่งใดกะฝากพ่อแม่พี่น้องเย็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ละตัดออกแปนเบิดเลยบาดนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้สบุญศิลาพี่ลาน้องไปสะก่อน ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ แล้วคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสำบายดี